สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ รับรางวัลมารับรางวัล เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ให้ตอบเลยเหรอเขาอยากฟังน้องๆที่อ่าขอตอบในฐานะตัวแทนของ GMMTV ที่พาน้องๆมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรากับประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างคุ้นเคยกันมากเนาะ เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยก็ได้ไปทำงานไป fan meet ไปอะไรที่ญี่ปุ่นบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้รางวัลเนี้ยก็เหมือนเป็นการ confirm ว่าเรากับญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันเสมอมาครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจแทนแทนรางวัลที่ตัวเองได้รับ แล้วก็ดีใจแทนน้องๆทุกคนด้วยที่เหน็ดเหนื่อย แล้วก็มีคนมองเห็น แล้วก็แฟนคลับให้การสนับสนุนจึงได้รางวัลนี้มาครับ
นี้เราจะรางวัลอะไรกันบ้างคะ
โอเค
เริ่มจาก
เอ่อรางวัล Next Generation ครับผม ครับผม Next Generation Award ครับ
ขยายความ
ก็นี่แหละ เป็น Next Gen เนาะ
เอ่อเด็กรุ่นใหม่ยุคต่อไป
เด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่
ยังเด็กอยู่
ครับผม ใช่ก็ขอบคุณอ่า Japan Expo นะครับ Thailand ที่ให้รางวัลครับ ก็ขอบคุณที่อ่าเห็นคุณค่าแล้วกันในสิ่งที่เออพวกเราทำอยู่แล้วก็พี่ๆทำอยู่ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้รับรางวัลแล้วก็แฟนคลับเนาะ
แฟนคลับทั้งเอ่อที่ไทยด้วยแล้วก็ที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ ไทยญี่ปุ่นด้วย
แล้วก็หลายๆที่ในโลกเลยครับผมก็ขอบคุณมากที่เอ่อ support ทั้งตัวเราด้วย แล้วก็ทั้งเอ่อพี่ๆในค่ายแล้วก็อีกหลาย ๆ คนนะครับที่อยู่บนเวทีนี้ก็เอ่อขอบคุณรางวัลนี้มากๆนะครับผม
อ่ะสองสามมา
ทีมนะคะ
ค่ะโอ้ยพี่ไม่
รางวัลอะไรคะวัน
ได้รางวัลอะไรได้รางวัลอะไร
เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ค่ะเราทั้งสองคนนะคะ ได้รางวัล Actress Award นะคะ หรือว่าเป็นเอ่อรางวัลนักแสดงซีรีส์ไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะก็
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกกับรางวัลนี้
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ซีรีส์พลูโตพาเรามาถึงทุกวันนี้ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็รักทำให้เสียงของพลูโตดังขึ้นแล้วก็ไกล
เจอพี่มิก
น้องนุ่ม
โอเคครับอ่ารางวัลที่ได้เป็น Actor Award ครับคล้ายๆกับพี่น้ำตาลแต่เป็นฝ่ายชายครับ ก็ดีใจมากครับที่รางวัลนี้ เพราะว่าเราทั้งสองคนก็มีโอกาสได้เล่นเล่นซีรีส์ที่รีเมคจากญี่ปุ่นด้วยว่าจะเป็น
Ossan's Love Thailand
ใช่ครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมแจมกับกับซีรีส์ Ossan's Love เวอร์ชันญี่ปุ่นด้วย ก็นั่นแหละ ผมว่าก็ขอบคุณคณะกรรมการมากที่ที่เล็งเห็นความสามารถของพวกผม แล้วก็เห็นว่าแบบพวกผมสามารถทำอะไรได้บ้างก็ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณ Japan Expo มากที่เห็นคุณค่าของของพวกเราทั้งหมดรวมถึงนักแสดงท่านอื่นด้วยที่มารับรางวัลในครั้งนี้ก็ดีใจมากครับขอบคุณครับ
เออราคาความรู้สึก
รู้สึกว่ามันเป็นแรงผลักดันให้เราทำผลงานที่ต่อไปอะครับก็รู้สึกว่า มันทำให้เรามีคุณค่าจริงๆมากขึ้นอะ เออรู้สึกว่ารางวัลนี้มันทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้น
แสดงว่าแต่แต่ละท่านเนี่ยในแต่ละแต่ละปีเราบินไปญี่ปุ่นบ่อยบ่อยมากแค่ไหนอะคะแบบแบบ
โอ้โห
ไม่ได้ก่อนเลยใช่ไหมโฟร์
น่าจะเกินเกือบสิบครั้งอะครับเกือบสิบครั้งใช่ ก็มีทั้งเอ่อที่เป็น fan meet ด้วย ที่เอ่อเราไปทัวร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับหลาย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 อย่างเลยครับ
รักประเทศญี่ปุ่นครับก็
ใช่ งานพรีเซนเตอร์อะไรพวกนี้ก็ไปครับชอบมาก
รักประเทศญี่ปุ่นรักคนญี่ปุ่นรัก เพราะว่าเขาก็น่ารักแล้วก็สภาพแวดล้อมหรือว่าอ่าบ้านเมืองเขามันน่าอยู่เออที่อยากอยู่อยากมีบ้านอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยเหมือนกัน
ดี
เขาไปเล่นสกีมาล่าสุดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ไปเล่นก็ไปเล่นที่ฮอกไกโดมาครับใช่ใช่ไปแทบทุกปีเลยชอบครับ
แล้วการปีล่ะคะ
ค่ะก็นอกจากจะได้ไปทำงานแล้วก็ยังเป็นประเทศที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปพักผ่อนอยากหรือว่าอยากจะมีบ้านอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเร็วๆนี้น้ำตาลกับฟิล์มก็ได้ไปมีแฟน
อ๋อตกใจรู้ว่า
เร็วๆนี้
อ๋อเดี๋ยวจะซื้อบ้าน
ขอเก็บตังค์ขอเก็บเงินก่อน แต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะมี fan meet เร็วๆนี้ที่โอซาก้าค่ะ
โอ้ฝากด้วยครับผม
ครับ
ด้วยค่ะ
แล้วแฟนๆญี่ปุ่นเตรียมรอติดตามได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วล่ะ
ครับ
ปีละคะเรากับประเทศญี่ปุ่น
สำหรับผมรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบว่า
เหรอ
เราไปเที่ยวมันคิดถึงเป็นที่แรกอะครับคืออยากไปแบบหลายๆรอบเลย
ใช่
อาหารอร่อยท่องเที่ยวดี คนญี่ปุ่นก็น่ารัก
ก็ไปบ่อยมากครับ ไปบ่อยมากเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองเลยแล้วก็ก็ขอฝากงานเลยละกันฮะก็เดี๋ยววันที่วันวาเลนไทน์นี้นะครับผมมี fan meet เดี่ยวที่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ฝากด้วยนะครับที่โตเกียวครับผม
พี่ออฟนะคะพี่ออฟกับประเทศญี่ปุ่น
ครับ คือปกติงานที่เราทำจะไป on ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว เราก็จะได้ feedback จากคนญี่ปุ่นเวลาที่เขาจะแบบเอ้ยฉันชอบอะไรที่นำเสนอไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเป็นคนที่ตั้งใจว่าในแต่ละปีอะเราต้องไปญี่ปุ่นให้ได้หนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบเป็นเป็นอะไรอะเป็นเป็นเป็นทริปในฝันที่ทุกปีอะอย่างน้อยต้องต้องไปเราก็จะเปลี่ยนเมืองไปเที่ยวเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าญี่ปุ่นในแต่ละเมืองมันก็จะให้ความรู้สึกคนละแบบกันหมดเลย ซึ่งมันก็มหัศจรรย์ดีครับชอบครับ
แล้วในปีอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราแบบมีมีแผนอะไรกับประเทศญี่ปุ่นกันอีกไหมคะ
อะไรนะครับ
น้องๆมี fan meet ใช่ไหมปีหกเก้า
หกสิบเก้า
ก็ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าสาธุอยากอยากมี ก็วอนผู้จัดนะครับผมครับผมก็จ้างได้นะเพราะว่าเราอยากไปประเทศญี่ปุ่นมากทุกครั้งที่เราไป fan meet ประเทศญี่ปุ่นคือหนึ่งคือชอบแบบแฟนๆเพราะว่าเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแฟนๆเขาแล้วก็สองก็คือชอบไปเที่ยวเออชอบบ้านเมืองเขา
เรายังว่างให้เขาจ้าง
ว่างครับว่างครับก็อยากไปครับไปสองคนเลยครับถ้าแฟนๆญี่ปุ่นคิดถึงนะก็ก็สาธุครับ
ก็สาธุครับ
ขอขอ
จริงๆ ทุกคนก็ยังว่างนะครับ <laughs> ถ้าถ้าจริงผู้จัดทางญี่ปุ่นอยากได้ก็ทั้งค่ายเลยก็ได้ครับไปทั้งค่ายเลย
ไปเป็นแพ็คก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
พี่ออฟพี่ออฟจะเป็นตัวแทน
ครับ ก็ก็คงเป็นตัวแทนน้องๆ แล้วก็ตัวแทนจาก GMMTV ครับ ฝากคอนเทนต์ของ GMMTV จาก GMMTV ในทุกๆเรื่องนะครับ เรายังคงมีโปรเจกต์ที่อาจจะพัฒนาร่วมกับพันธมิตรที่ดีที่ญี่ปุ่นเอ่อเร็วๆนี้นะครับ ก็ฝากติดตามต่อๆไปครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ